สบายดียามเช้าจ้า เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้กับแม่น้อยก็ยังอยู่คนเดียวคือเก่าเนาะจ้าแม่น้อยสิมาเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยไปส่งน้องทองกลับมาเลยไปอันไปซื้อของกินอยู่ตลาดพี่น้อง ซื้อปลานิลมาเฮ็ดต้มปลาใส่เฮ็ดเพืองเด้อพี่น้องเด้อคิดอยากเฮ็ดเพืองเด้อเลยซื้อมา นี่แม่น้อยก็ได้ข้างหม้อเรียบร้อย เอาปลาลงเรียบร้อยแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดหลายดอกพี่น้องเฮ็ดสองตอนก็พอ เฮ็ดเอาสองชิ้นเพราะว่าเราอยู่คนเดียวก็สิกินบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลายก็มันหลายโพดเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่หมดบัดน้อยก็ใส่หัวสิงไคขิงมะขามดิบ มะเผ็ดหอมแดงหอมกระเทียมพี่น้องหัวสิงไคเนาะหัวข่าหัวขิงอะไรพี่น้องแป้งนัวใส่เกลือลงไปเนาะ แล้วก็มีส้มน้ำส้มมะขามอ่อนพี่น้องบัดนี้ก็สิใส่เห็ดเฟืองลงเลยเด้อจ้า เห็ดนี่ ต้มปลาใส่เห็ดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเขาใส่เป็นดอกเป็นดอกโลดอยู่คนเดียวบ่ได้ใส่หลายดอกซื้อมาอย่างละน้อยพี่น้องเอ้ยมันสิบ่หมดใส่หลายกันกับข้าวสุกเรียบร้อยรอแต่ข้าวหุงให้มันสุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต้มปลาใส่เห็ดเฟืองใส่สมุนไพรหลายๆ มีขิงมีข่าผักกระเทียมหัวหอมแดงพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อจ้า มีผลไม้มื้อนี้คิดอยากผลไม้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง มา สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน มากินข้าวนำแม่น้อยเด้อลุกขึ้นมาแล้วก็ไปส่งนางทองเลยหิวข้าว หิวคิดอยากข้าวพี่น้องมีเรื่องสิเล่าสู่พังมันเป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องเด้อ อันการที่ว่าเฮาไว้เนื้อเชื่อใจหมู่คู่เดียวกันนี่ก็สำคัญพี่น้อง อืม สำคัญน่ะเลย เสี่ยวจ่อยเอ้ย ฝากถึงเสี่ยวจ่อยในเด้อคลิปนี่เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเลขสี่ล้าน ห้าล้าน เล โทรหาสามมื้อแล้วโทรบ่ติดพี่น้อง ฝากถึงเสี่ยวจ่อยคลิปนี้นี่แม่น้อยสิขอฝากถึงมาจ่ายค่าเลขเขาแน่เดี๋ยวนี้เขาทวงน้ำข่อยเดี๋ยวนี้เขาให้ข่อยแล้วเขาก็ นั่นสิมีเรื่องน้ำข่อยอยู่เดี๋ยวนี้หั่น เงินนั่นห้าล้านพี่น้องห้าล้านกันมากับห้าสิบพันค่าเลขเพิ่นนั่น แม่ยังค่ะว่าเป็นเงินไทยกับพอดีอยู่แปดพันปลายบาท เสี่ยวจ่อยซื้อเลขกัน เก้าพันบาทค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้คนขายเลขเนี่ยเขาก็มันคนถือของเขาหลายเขาก็บ่มีเงินเขาก็ เขาก็มาถามข่อย อืม ตอนซื้อนะ น่าข่อยบอกแล้วว่าของเขาเด้อนี่หั่น ตอนซื้อนะข่อยก็เขียนชื่อแล้วว่านี่ฮะของเจียวจ้อยตอนซื้อนะข่อยก็เฮ็ดรายละเอียดหมด ตอนเพิ่นส่งมาซื้อเลขนะข่อยนี่ก็เฮ็ดใส่ว่า อันนี้ของเสี่ยวจอยเด้อซื้อนางจอย อืมซื้อเลขนะพี่น้องข่อยเลยเฮ็ดใส่ว่าซื้อจอยเพิ่นเพิ่นส่งมาซื้อเลขเพิ่นน่ะอยู่เวียงจันทน์เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้นะข่อยโทรหาเพิ่นโทรนั้นได้ก็โทรบ่ติดพี่น้อง อืมแล้วข่อยโทรหาลูกแล้วบัดนี้ ลูกว่าบ่เห็นแม่ออกจากเฮือนสี่ห้ามื้อแล้วบ่เห็นเราบ่ฮู้ว่าเราไปไสโทรหาเราบ่ได้ลูกเราว่าสิ ข่อยก็บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ บัดนี้ค่าเลขนี่ก็ข่อยส่งให้บัด เลขน่ะข่อยส่งเขาเลยมาทวงนำข่อยบาดนี้ อืมข่อยส่งให้แล้วชื่อว่าชื่อนางจอยผู้นี้ผู้นี้ เป็นผู้ซื้อข่อยก็เฮ็ดรายละเอียดคือกันข่อยก็เนาะ บ่ว่ามาเสี่ยวก็สิเป็นคนในแบบนั้น ฝากถึงเสี่ยวจอยเนี่ยเด้อ คลิปนี้นะมาจ่ายค่าเลขเขาได้เฮ้ยเอ้ยเสี่ยวเอ้ย ห้าล้านอืมบัดยามถูกเลย อันนั้นเขาเจ้าให้แล้วได้บัดยามถูกเลขนะเขาให้ลดเงินน่ะ เขาโอนปุบปับลดเขาถูกเลขนั่น อันเสี่ยวจอยถูกเลขนั่น เขาโอนให้ลดบัดยามถูกนั่น บาทบ่ถูกเลยแนวนี้แหละพี่น้องเลย โทรหาสามสายสี่สายโทรทุกมื้อทุกมื้อบ่ติดมื้อใดกับพี่น้อง เป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องเด้อการซื้อเลขให้หมู่นี่ก็ หาเรื่องเขา ตัวเองและข่อยนี่ก็ได้ บัดนี้เขาก็มา มาเว้าให้ข่อยได้บัดนี้ อืมเขาก็ทวงนำข่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะบ่ติเขาได้เขาผู้ขายเลขอะ เดี๋ยวใช้เบิ่งแชทกับเขาพี่น้อง โทรศัพท์ก็ถ่ายคลิปอยู่ เฮาเองนี่ก็ไว้เนื้อเชื่อใจเสียวเนาะของเสี่ยวเดียวกินชุบกินดิบนำกัน ไปจะขึ้นปิดเครื่องบ่เปิดฮอดโทรศัพท์ โทรบ่ติด ผ่านมานี่ก็เคยซื้ออยู่ได้พี่น้องให้ซื้อหักเรานี่ก็ให้จวดจวดจวดเงินนั่น ผ่านมาเราก็หาเงิน มาวิกนี้ <coughs> เงียบเลยบัดเนี่ย เงียบสงัดเลยเงินข่อยถือเลขอยู่น้ำเพิ่นก็แล้วเลย อันนั้นก็เจ้าฮักเลยแล้วเขาก็ ก็ก็ช่วย ฝากถึงเสี่ยวจอยเด้อเสี่ยวจอยให้ไฟเห็นเราก็บอกเราเด้อพี่น้องเด้อ แม่จอยหั่นล่ะ เอาเงินมาให้เขาเลขเขาเนี่ย ห้าล้านแล้วก็ห้าสิบพัน ค่าเลข เป็นหยังเฮาจังมาออกคลิปเว้า มันหลายมื้อแล้วพี่น้องเออหางนก มันหลายมื้อแล้วเลขนะเขาเร่งข่อยแล้วบัดนี้เขาเขามาทวงมานำข่อยฮอดเฮือนฮอดซานแล้วค่าเลข นั่นเหตุผลว่าข่อยอันมาออกคลิปเพราะหยังเพราะว่า โทรหาเราบ่ติดอืมติดต่อเราบ่ได้ บ่ฮู้สิติดต่อทางใดบัดนี้ข่อยไปโทรหาลูกเราเรานี่ก็เว้าว่า โทรหาแม่บ่ติด บ่ติดคือกันลูกเราไปนำบ่ได้ลูกเราหาก็ ออกลูกใหม่ๆคลอดลูกใหม่อืม ไปไสบ่ได้เลี้ยงลูกน้อยอยู่ ว่าแบบนี้เรื่องราวมันเด้อพี่น้องเด้อข่อยเลยมาออกคลิป ออกข่าวหาเสี่ยวจ่อย อืมอยู่ไสเบิ่งคลิปข่อยก็ ให้โทรหาแหน่ อืมพัดเขาคันสั้นก็ให้เขาเทื่อละห้าแสนเทื่อละล้านเทื่อละหกแสนเขาก็โอเคพี่น้อง เขาก็บ่ได้เว้าว่าสิเอาเงินหมดบาทเดียวเงินค่าเลขหั้นนะเงินห้าล้านปลายฮะ เขาก็ผ่อนเขาเอาได้เขาบอกเขาบ่ได้ให้ดอก อันนี้เล่นเงียบเลยบ่โทรหาข่อยบ่รายงานว่าถ้าเขาว่าเด้ออาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อเด้อ ก็ยังไคอันนี้อยู่ซื่อๆอยู่บ่ตอบกลับมาบ่ส่งหยังกลับมาโทรหาก็บ่ติดติดต่อบ่ได้ข่อยเลยมาออกคลิปเหตุผลข่อยออกคลิปเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเฮาอยากขายหน้าหมู่ บ่แม่นว่าเฮาบ่มีเหตุผลเออเพิ่นขายหน้าขายตาหมู่ เฮาบ่อยากขายหน้าหมู่ดอก เฮาเมื่อยหาแล้วเมื่อยโทรหาแล้ว หมู่บ่เปิดเครื่องหมู่บ่โทรครอบ ถ้าว่าหมู่หันโทรมาครอบเฮาว่าเอออาทิตย์หน้าเด้อเฮ้ยเสี่ยว มึงบอกเขาเด้อว่าอาทิตย์หน้า ให้ก่อนห้าแสนให้ก่อนสามแสนให้ก่อนล้านหนึ่งแสนแบบนี้ก็ยังไคพี่น้อง เล่นเงียบหายติดต่อบ่ได้ปิดเครื่องหนีเลยเขาหมายความว่าแนวใดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เงินหลายเด้อเพิ่นเงินน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่มีเงินให้แทนแล้วข้อยก็บ่มี เงินห้าล้านเงินเลขก็เงินเลขแล้ว เขาขายเขาก็อยากได้เงินเขา ปกติเขาผู้ขายได้พี่น้อง ผ่านมาเราอะบ่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเจี่ยวจ่อยเด้อสามล้านเราก็จ่ายสองล้านเราก็ให้สี่ล้านเราก็จ่าย เราบ่เคยเฮ็ด มีเทื่อนี้แหละเราหายเงียบไปเลยเนี่ยข้อยจังออกคลิปนี่พี่น้องเหตุผลมันน่ะ ข้อยก็เมื่อยโทรหาเมื่อยนำจักสิไปนำเราอยู่ไสบัดนี้เราผัดอยู่เวียงจันทน์พุ่นบัดนี้ งงเลยข้อยก็ได้ บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดแหล้วบัด มันหลายโพด บ่มีให้เขาได้เงินก็คันห้าแสนบ่พันบาทบ่เลย เฮาสิให้แทนซะดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เลยเลขบักหลายๆมันซื้อเลขบ่เบิ่งของเจ้าของฮะ ซื้อเลขเลยนี้เลยแบบนี้บ่ไหวได้อคันบ่โทรครอบโทรบอกเฮานี่ โทรครอบกันแหละหมู่คู่เดียว เฮ็ดไปมาล่มมาเล่แบบนี้นะปกติเขาผู้ขายเลขเขาก็อยากได้เงินพี่น้อง เขาขายเอาเปอร์เซ็นต์เนาะเงินเลขอะ บ่ดอกคันเสี่ยวว่าเออเออเฮ้ยอีกสองมื้อเด้ออีกห้ามื้ออาทิตย์หน้าเด้อก็ยังไข อันนี้บ่ตอบบ่ส่งแชทบ่ตอบเสียงหยังกลับมาหาเงียบกริบโทรก็บ่ติดต่อบ่ได้เลย ข้อยก็บ่ฮู้แนวเสียดข้อยก็สิได้แต่ออกคลิปเว้าจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย หมู่ก็เป็นแนวนั้น อายุก็บักหลายๆแหละ อายุก็เลขห้าแหละพี่น้อง คนเฮานั่น ห้าสิบแล้วก็บ่น่าได้สมควรฮู้ได้อีหยังมันเป็นอีหยัง ซื้อเลขหลายโพดเราซื้อนั่นห้าล้านหกล้านพี่น้อง ก่อนสิส่งเลขเขาก็ถามได้พี่น้อง คันบ่ถูกมันมึงโอนเขาได้เสียวว่ะอืมข้อยถามจังซี่ มึงอย่าเฮ็ดโลโลเล่ๆได้เสียหายเฮาได้เฮาเว้าเนาะเออนะกูบ่เฮ็ดให้มึงเสียดอกเสียวมึงส่งให้กูโลดกูบ่เฮ็ดมึงเสียดอก เชื่อใจเพราะว่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันเฮาก็เชื่อใจพี่น้องอืมว่าซี่ซะเราถูกเลขเราก็ให้ข่อยอยู่อันนั้นผ่านมานะเงินถูกเลขนะให้เธอสองสามแสน ให้ก็เงินถูกเลขผ่านมานะ ผ่านมาเราบ่ได้เคยสิตัว บ่คันหมู่ว่าเออเฮ้ยเฮานี่เฮาขัดสนแฮงเด้อเฮ้ยเฮานี่ขาดเขินแฮงแล้วเฮาหันบ่มีเด้อ ก็ยังใคร อืม อันนี้หมู่บ่บ่โทรมาบ่ติดต่อมาเลย หาเฮานี่ โทรมาแน่เนาะ บาทนี่ มี มีเงินยืมให้เราอีกบัดนี้สองล้านเนาะสิดอกหั่น สามแสนห้าล้านหนึ่งครับ ล้านหนึ่งต่อห้าร้อยสิดอกนะพี่น้องห้าร้อยบาทสิดอกนะ บัดนี้สองล้านนั้น พันหนึ่งขีดอกนะสองล้านกีบนั่น เดี๋ยวนี้นั่น มันยังบ่มันยังบ่ทันครบเดือนนี่เอาลองเบิ่งบัดครบเดือนนี่ อุกใจอยู่ค่อยไปเอาให้ หากเวลาเฮายืมนั่นเฮาโทรหาเราอยู่นี่ฮะเรื่องที่สองเด้อพี่น้องเด้อมันมีสองเรื่องในเรื่องที่สองนี่ข่อยอุกอยู่นี่ เครียดข่อยก็จนหน้าข่อยจนนอนบ่อยากหลับแล้วนะ ข่อยบ่มีเงินออกให้แทน เมื่อนำก็อยู่เวียงแล้ว แนวนี้เฮาก็บ่ไหวได้พี่น้องเลยหมู่ก็ได้ เขาก็เชื่อเฮาแล้วเขาจังให้อันนั้นเนาะให้เซ็นเนาะพี่น้องเนาะเงินยืมก็คือกันแล้วเขาเชื่อเฮาแล้วเขาจังให้ยืม อันตอนยืมนั่นเพิ่นไปเอาเงินอยู่เฮือนเขาเนาะแล้วค่อยนั้นโทรวิดีโอคอลให้เขาเห็นหน้าเพิ่นเพิ่นก็เคยยืมอยู่นำเขารู้จักเขาอยู่หั้นนะพี่น้อง อืม หักหมู่หักคู่อะไรพี่น้องเอ้ยคนเฮาเนาะ หมู่คู่เดียวอีต้นกันน่ะแหละว่าเนาะกินสุกกินดิบนำกันหมู่ขาดเขินก็แก้ไขให้กันนะพี่น้อง นี่หลายขนาดอันนั้นเขาก็บ่ไว้ใส่ให้พี่น้องคันน้อยใครอยู่ อันนี้มันหลายโพด มันบ่ไหวเด้อพี่น้อง โทรครอบโทรบอกหมู่ละติ อันนี้เล่นเงียบเลยพี่น้องเลย เอาเลยอีต้นหมู่ดิ เอออยากซอยเรือหมู อุกแล้วค่อยก็ได้ มันฮู้แนวเท็ดพี่น้องเอ้ย มันจะว่าอันนี้เด้อฝากถึงเจียวจ่อยเด้อ โทรหาเฮาแหน่เฮ้ยเสี่ยวเราเฮ็ดไปมาล่มมาเล่ได้แบบนั้นน่ะบ่ได้ได้ ขายหน้าขายตากันหลายก็บ่ได้ได้ บ่มีกับบอกกันครอบกันละวะ อันนี้บ่มีบ่บอกบ่ตอบบ่ไหว เงินยืมอีกสองล้านโอ้ยตายรถไปนั่นแหละ อีต้นเขาเอ็นเราขาดแม่นความ ข่อยบ่ไหวเด้อข่อยก็เด้อ บ่มีเงินใช้หนี้แทนได้บัดนี้ตายรถ เฮ็ดแนวเฮาอุกหมู่ก็ได้โอ้ ตายแล้วเนาะเฮาก็หวังดีนำหมู่ล่ะอีต้นหมู่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาบ่มีหยังหลายเด้อคลิปนี่พี่น้องฝากถึงเสี่ยวจ่อยเด้อคันว่าเสี่ยวจ่อยบ่ยินข่าวก็โทรหาเฮาแหน่เด้อเฮ้ยเด้อเฮาบ่ได้ให้ดอกโทรมาเว้ากันบ่มีเงินมีคำ โทรมาว่ากันสิเฮ็ดมาใช้เขาเทื่อละน้อยก็ได้แล้วข้อยสิบอกเขา อืมว่าซี่ซะแล้วข้อยสิบอกเขาเนาะเสี่ยวจ่อยเนาะ ฝากถึงเสี่ยวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ